เดี๋ยวนี้นะครับก็จะเดินทางต่อครับ ก็จะไปสกายวอล์ก ห้วยน้ำรีครับ จากนั้นก็จะยิงยาวเลยครับ จริงๆวันนี้นี่คือยิงยาวจริงเพราะว่ายิงยาวไปที่เชียงคานครับผม เชียงคานก็น่าจะวันนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณ 300กว่าโลครับ ที่ผมเลือกโรงแรมเซชิลเนี่ยเพราะว่า ไอ้ตรงเซชิลเนี่ยจุดดีมันคือมันมีปั๊มน้ำมันติดกับที่พักเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปเสาะหาปั๊มน้ำมันแล้วเพราะว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยคือติดนี่เลย บางคนเนี่ยคือกลัวเฮ้ยแหลกศูนย์มันจะ รับน้ำหนักได้เยอะหรือเปล่านะครับ บอกเลย เฉพาะไอ้ปี๊บเนี่ย น่าจะเป็น 10 โลแหละ สบายๆครับ แข็งแรง เมื่อวานนี่คือ ไปลุยทางดีมีเซเว่นมา ไม่มีหลุดครับ ไม่ต้องหยุดเครื่องก็ได้ครับ เติมต่อเลยครับ จริงๆเพิ่งเติมไปเมื่อวานครับ แต่คือ ไอตอนที่เติมเสร็จอะวิ่งมาก็100 โลแล้ว เลยเติมอีกรอบดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ Skywalk นะครับจุด A ก่อน แล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดจะไปที่ เชียงคานเนี่ยมันจะมี2เส้นทาง ก็คือเส้นทางสีเทาเนี่ย ผมเมื่อก่อนผมก็จะวิ่งเส้นนี้ตลอดถ้าวิ่งเส้นสีฟ้ามันจะอยู่ที่ รู้สึก300 โลเอง มันก็จะเลาะตะเข็บชายแดนไป ก็สกายวอล์กอ่างเก็บน้ำห้วยรีนะครับ มันก็จะเป็นสกายวอล์กที่ ผมว่ายาวทีเดียวครับ จากเริ่มตั้งแต่ ข้างบนนะครับ แล้วก็ลงไปจนสุดเนี่ย น่าจะเกือบกิโลครับ รู้สึกว่าจะ 700-800 เมตรนะครับ บรรยากาศดีครับ แต่ต้องมาตอนช่วงเช้าๆ หรือไม่ก็ตอนช่วงเย็นๆครับ มา เดินเที่ยวอะไรเงี้ยผมว่าโอเคอยู่ สวยอยู่ครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ เดี๋ยวก็จะยิงยาวเลยครับ ประมาณ 300 กว่ากิโลครับ ไปที่สกายวอล์กเชียงคาน แล้วก็จะเดินทางเข้าไปที่ถนนคนเดินเชียงคานครับ
เดี๋ยวเป้าหมายของเรานะครับก็จะไปที่ นี่เลยครับ แขวงชัยบุรีเวียงจันทร์หลวงพระบาง ประเทศลาวครับ
เดี๋ยวเราต้องไป ซื้อตั๋วก่อนครับ นี่จุดขายตั๋วอยู่ขวามือนี้ ตั๋วขึ้นข้างบนครับ2ครับ เท่าไหร่นะ120 บาท อ๋อโอเคครับได้ครับ อันนี้คือถ้าเกิดจะขึ้นไปข้างบนมันต้องใส่รองเท้านะครับแต่ตอนนี้ ฝนกำลังเริ่มมาแล้วครับ น่าจะรอสักพัก แล้วค่อยขึ้นไปครับ ไปเข้าไปข้างในดีกว่า รอฝนหยุดไม่น่าจะรอดละ ตอนนี้ ฝนก็หยุดแล้วครับ
การเป็นอันตรายใดๆค่ะ
เดี๋ยวเราต้องได้
และหากท่านจับเราไม่เต็มมือท่านอาจจะรู้สึกว่ามีไฟฟ้าสถิต
สวม รองเท้าทับเข้าไปใน รองเท้าของเราได้เลยครับ
ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นอันตราย
เดี๋ยวเดินทางต่อครับไปที่พักที่เชียงคานครับ เฮือน 9.5 ครับ ราคาถูกอยู่ครับ รู้สึกจะ ประมาณ600กว่าบาท อยู่ ใกล้ๆถนนคนเดินแค่30 เมตรเอง จากสกายวอล์กนะครับ ไปที่พักที่เชียงคาน ก็อยู่ประมาณ10 กว่านาทีเองครับ ไม่ไกลมากครับ อยู่ไฟแดงที่2ครับ นี่ไฟแดงแรก ไฟแดงที่2แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย นี่ไฟแดง ที่2แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป แล้วก็ที่พักอะไรว่าจะเป็นซอยเล็กๆสักอย่างเดี๋ยวนะ บอกว่าเป็นซอยเล็กๆซอยเล็กๆข้างร้านเช่ามอเตอร์ไซค์หรือเปล่า โอเคถูกละ 9.5 เงิน 9.5 จอดข้างบนได้เลยใช่ไหมครับ ที่จอดสะดวกสบายเลยครับ
ตอนนี้นี่คือหากินเลยจะกินอะไรนะ
ยังไม่รู้เลยกุ้
กุ้งเสียบ
งเสียบ
กุ้งเสียบไม้ ตั้งแต่เดินมาวันนี้ยังไม่เจอเลย นั่นไงเจอละ กุ้งเสียบ
อันนี้10 บาทนะครับ10 บาทมีแค่2อย่างหอยมาทางนี้ 20นะครับ
อ๋อนี่ไม้ 10 นี่20เอา ตัวนี้ เอา2ไม้อันนี้ครับนี่ครับอันนี้หอยอะไรครับ
หอยเชอรี่นะครับมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะครับ
อ๋อคุณเอาไหน
กุ้งอะไร
เอาใหญ่หรือว่าเล็ก
ใหญ่
เอาตัวใหญ่ เดินเข้ามาจากปากทางถนนคนเดินนิดเดียวครับ ก็จะมาเจอร้านกงยูหมูกระทะครับ ต้องลองหน่อยหมูกระทะเชียงคาน อารมณ์เหมือนแบบ ไปกินอาหารเกาหลีเลย เด็ดเด็ด มาเชียงคาน ลองมาแวะดูนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าหมูกระทะร้านเมื่อกี้นี่ อิบแร่เลย นี่ครับต้องมาร้านนี้
ครับได้ดีครับ
เอาอะไรดี ลาวดำมีไหมครับ
มีครับ
ครับ ลาวดำขวดหนึ่งครับ เท่าไหร่ครับ150 บาท
นี่ขอบคุณครับ
ครับผม
รอหยิบได้เลยนะครับด้านขวาเลยนะครับ
ครับ น้ำดื่ม ถัง ส่วนมากจะเรียกว่าเบียร์ถังแต่จริงๆก็มีอื่นเนี่ยมันก็จะมีโค้กมีอะไรนะครับเป็นเบียร์วุ้นเป็นโค้กวุ้น แต่หลายอย่างเป็นวุ้นครับ เดี๋ยววันนี้ก็เดินทางต่อครับมีแปลนนะครับเดินทางไปที่ บึงกาฬครับ แต่ว่าเช้าเนี่ยผมว่า เราต้องไปหาอะไรทานที่เป็น signature ของ เชียงคานก่อน เช็ครถนิดนึงก่อนออกครับดูสภาพรถอะไรก่อน เพราะเดี๋ยว ต้องเดินทางไกลครับวันนี้นี่คือ เดินทางประมาณเกือบ400 โลครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานก่อนครับข้าวปุ้นน้ำแจ่วครับของดีของดังเมืองเชียงคานครับ นี่นะครับข้าวปุ้นน้ำแจ่ววันนี้ของผมจะเป็นรวมนะครับรวมหมู อันนี้ก็จะเป็น หมูอย่างเดียวครับแล้วก็อันนี้จะเป็นลวกจิ้มครับ อารมณ์รสชาติมันจะคล้ายๆต้มยำครับ เวลาเราใส่ เป็นเขาเรียกว่าพริกหนุ่มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใส่ พริกแดงผมก็ไม่แน่ใจรสชาติแบบไหนแต่ผมว่าใส่พริกหนุ่มแล้วรสชาติมันเหมือนต้มยำอร่อยดีครับ ทะเลหมอกภูทอกนะครับก็จะสูงกว่าระดับน้ำทะเล 483 เมตร
ต้องได้ใช้วิชา ทหารแล้วครับ
ใครร่างกายไม่แข็งแรงนี่ อย่าได้อ่านลงไปบอกเลย หน้าผาสูงชันครับ